สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีนะฮะกับรุ่นสี่ประตูเตี้ย หนึ่งจุดเก้า SDA เกียร์ออโต้นะครับ หรือว่า Cab โฟร์ SDA ออโต้นะครับ คันนี้กับสีเทาแลมโบนะครับ สีนี้ ขายดีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนตอนนะตอนนี้นะครับ สีนี้ขายดีมากนะครับ คันนี้การตกแต่งนะครับ ลูกค้าก็ตกแต่งตามโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมเนาะว่าคันนี้การตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีออปชั่น อะไรสำหรับโปรนี้นะครับ โปรนี้ที่อยากนำเสนอก็คือโปรยีราฟแคะนะครับ โปรนี้ก็คือลูกค้า เลือกการตกแต่งตามนี้เลยนะครับ เริ่มต้นด้วยโช้คอัพนะฮะคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้าให้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ทุกคันนะฮะที่ผมติดตั้งให้ลูกค้านะครับเนี่ยฮะเพื่อความสะดวกสบายนะครับ เปิดปิดฝากระโปรงครับ จะได้ผ่อนแรงของเรานะฮะตรงนี้ ส่วนล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด ก้านตรงนะครับ สีดำด้าน ล้อหน้าขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ คันนี้ คันนี้กดหน้าลงมา หนึ่ง นิ้วนะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ ซีรีส์นะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ เท่ากันนะครับ ล้อเท่ากันนะครับ คันนี้ โหลดหลังลงมา สอง นิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้ฮะ หน้า หนึ่ง นิ้วหลัง สอง นิ้วครับ ทรงหน้า หนึ่ง หลัง สอง นี้จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยลูกค้า ใส่ยางชุดนี้ก็นิ่มเข้าไปเลยฮะ โปร ยีราฟแคะ ล้อยางชุดนี้อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ ไม่มีเพิ่มเงิน ก็จัดตามโปรนี้เลือกโปรนี้ได้ของแต่งตามนี้เลยนะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือเพิ่ม ค้ำหลบป้ายมาให้นะครับ ก็อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่น ก็ ตอบโจทย์ลูกค้า ลูกค้าต้องการคอนเซปต์ในการตกแต่งรถสไตล์แบบนี้ และโปรนี้เป็นโปรที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ของลูกค้า ก็อย่างที่บอกครับ รถทุกคันที่ทำก็ มีโปรให้เลือกหลายโปรนะครับ ลูกค้าสนใจโปรไหนก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมิตินะครับ อีกทรงหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ ของรุ่นสี่ประตู SDA เกียร์ออโต้นะครับ สีเทาแบบนี้ คันนี้ติดตั้งฟิล์มนะครับ ฟิล์มด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นฟิล์มดำ ส่วนด้านใน เดี๋ยวผมเปิดฝั่งนู้น ก็ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับรุ่น สี่ประตู SDA แบบนี้นะครับ ก็สีนี้เป็นสีที่ ฮิตมากนะครับ สีที่ตอนนี้ทุกรุ่นทุกสีขายดีหมดครับ นี่ฮะ ด้านใน ของ รุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดินหน้า หก สปีดกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้ในเมืองรถติดๆเนี่ย อันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ การเดินทางก็ขับเหมือนรถเก๋งอะครับ เวลาจะเดินทางไปไหนก็เดินทางไกลได้ ทางใกล้ได้สบายครับ ตรงนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เพราะตอนนี้การเหยียบคลัตช์รถติดๆมันก็ไม่ไหวนะตรงนี้ ก็ลองดูครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นไหนก็ลอง เข้ามาสอบถามทักทายได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็ รุ่น SDA ก็ออปชันจะน้อยกว่ารุ่น LDA อยู่แล้วนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ก็ส่งมอบรถยนต์ ของลูกค้านะครับเคสนี้